แซ่บชิมแล้วนะ
ผลไม้ที่เขาบอกว่ารสชาติเหมือนกับวานิลาไอศกรีมวานิลานะครับ
สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามาและก็อบลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดปลานะคะ ที่มีชื่อว่าอิโตมังอูมังจูมาร์เก็ตนะคะ เป็นตลาดที่คนท้องถิ่นเขาแนะนำว่าถ้ามาโอกินาวาห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสนามบิน naha นะ ขับรถมาประมาณแค่ สิบ นาทีเท่านั้น แล้วก็เป็นตลาดที่เปิดในปี สองพันสอง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในตลาดเนี่ยมีพืชผักอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็มีผักท้องถิ่นอะไรที่เรารู้จักบ้าง ที่แน่ๆเราต้องไปตามหาผักชีค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีไหม ไปกันเลย
วันนี้ขอเอาใจคนชอบเดินตลาดสดกันหน่อยนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าที่นี่เป็นตลาดสดของคนโอกินาวะค่ะ ที่เป็นตลาดในร่ม มีการจัดเรียงสินค้าแบ่งหมวดหมู่อย่างเป็นระเบียบ หาของก็ง่ายที่สำคัญสะอาดมากๆด้วย ในส่วนของทางเดินก็กว้างสามารถเข็นรถเข็นได้ และมีเพลงท้องถิ่นเปิดเคล้าคอ ให้บรรยากาศแบบโอกินาวะที่แท้ทรู ตลาดแห่งนี้ไม่เพียงแต่จำหน่ายเนื้อสัตว์ พืชผักผลไม้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ยังมีสินค้าท้องถิ่นของฝากของขึ้นชื่อ รวมถึงผลผลิตเฉพาะของชาวโอกินาวะก็มีจำหน่ายที่นี่ด้วยเช่นกันค่ะ
ลองดูนะครับ อันนี้เป็น
ผักดองที่คนท้องถิ่นแนะนำให้เราลองชิมนะคะเขาก็ดองโดยใช้ผักอันนี้ก็จะกินมีแตงกวาไชเท้าแล้วก็แครอทนะคะ
ผักดองพิเศษ ใช่
แต่แซ่บชิมแล้วนะ อืม อร่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยเปรี้ยว แต่ว่าทำให้รสชาติผักอ่ะมันไม่เหม็นเขียว
อืม
ออกจะเป็นแนวหวานๆนิดๆน่ะ อร่อยใช้ได้เลยอ่ะ
อ่า โอเคครับ ลองนะ โอ้ยดีอ่ะเหมือนกินไอ้เนี่ย
อาจารย์
เหมือนกินหมูหมูสะเต๊ะอะแล้วจะมีเครื่องเคียงอ่ะ
อ่า เขาเรียกว่าอาจารย์
อืม
แต่ว่ารสชาติแบบไม่เปรี้ยวมากเออ
อืม
แต่ว่ามันช่วยดับความเขียวของผักได้เนาะ
อาริกาโต อืม
เฮ้ย สนุกจังเลยตลาดนี้
ให้ดูป้าเขาทำ
นี่นะคะ
อ๋อ เฮ้ ใช่
นี่ก็เป็นบรรดาผักต่างๆนะคะ แน่นอนค่ะ ต้องมีอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อมะระนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นก็คือโกยะ เป็นไอเทมที่แบบชื่อดังของโอกินาวะเขาเลยนะ
นี่นะครับ เรียกว่าโม อัตเตโมยะ เป็นผลไม้ที่เขาบอกว่ารสชาติเหมือนกับวานิลา ไอศครีมวานิลานะครับ พันสองร้อยเก้าสิบ เยน ถือว่าค่อนข้างแพงทีเดียว 高いですね。
อันนี้ก็เป็น item นะคะเลมอนหรือว่ามะนาวเนี่ยแหละ เป็นผลไม้ท้องถิ่นของชาวโอกินาวะนะคะ มีชื่อว่าชีควาซ่านะคะ เขาบอกว่ามีคุณสมบัติที่ดีป้องกันมะเร็งได้ เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ ถ้าใครมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมมาซื้อผลิตภัณฑ์ เจ้าตัวนี้ไปลองรับประทานดูนะคะ เขาบอกว่ารสชาติคล้ายๆกับมะนาวกับส้ม ถ้ามาในช่วง season ของเจ้าชีควาซ่านะ ผิวด้านนอกก็จะเป็นสีเขียว แต่ว่าช่วงนี้นะเดือนประมาณมกราคมกุมภาผิวของส้มก็จะผิวของเจ้าผลชีควาซ่าเนี่ยก็จะเป็นสีส้มเหมือนส้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาดนะอิโตมังอุมังจู Market นะคะคำว่าอุมังจูเนี่ยมีความหมายว่า everyone นะคะ ก็คือทุกๆคนมาที่ตลาดนี้ได้ ตลาดแห่งนี้ก็เปิดมาในปี สองพันสอง นะคะ อยู่ไม่ไกลจากสนามบิน naha นะคะ ก็ใกล้มากๆเลยออกมาได้ประมาณ สิบ นาทีก็ถึงตลาดนี้แล้ว ภายในนี้ก็ขายสินค้าต่างๆที่เป็นพืชผักเขตร้อนนะคะ อย่างเช่นผักชีใบเตย แครอทสีเหลือง กล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้านะคะ หรือน้อยหน่านะคะ ก็มีจำหน่ายที่นี่ด้วยเช่นกัน ก็จะเห็นว่าคนท้องถิ่นเขาก็มาหาซื้อผลิตภัณฑ์กันที่นี่นะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลย แล้วก็สินค้าเยอะด้วยนะคะ ได้มาเดินแล้วคิดถึงเมืองไทยมากๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะ ซึ่งเห็ดใหญ่มากๆเลย เขาก็ไม่ได้มีแค่พืชผักอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ พวกเอ่อเนื้อสัตว์ก็มีด้วยอาจจะแบบ เป็นแผงที่ไม่ใหญ่มากแต่ก็มีนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเอ่อพืชผักที่มีชื่อเสียงของเขาอะนะคะ อย่างเช่นมะระเนาะมะระก็เป็น item ท้องถิ่นของโอกินาวะเลยนะ นี่อย่างอันนี้ก็คือน้อยหน่าสาวแซ่บพาเดินย้อนมาดูนะคะ อันนี้เป็นน้อยหน่าแล้วก็ใกล้ๆกันเป็นกล้วยนะคะ เขาเรียกว่าชิมะบานาน่านะ เนี่ยมือใหญ่กว่ากล้วยอีกอะ ไม่ค่อยเจอกล้วยลักษณะนี้ในญี่ปุ่นมากนักนะคะ นี่นะคะ เราเห็นเราก็รู้สึกแบบเออคิดถึงเมืองไทยจังเลย มี passion fruit ด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะชิควาซ่าที่บอกนะว่าเป็นแบบ เอ่อคล้ายๆกับผลไม้ที่เป็น anti ของมะเร็งนะคะ ไม่รู้ช่วยได้ไหม เมื่อกี้ไกด์บอกมาว่า ได้รับความนิยมในหมู่คนญี่ปุ่นนะคะ เขามารับประทานกัน อันนี้ก็เป็นดงของมะเขือเทศนะ มะเขือเทศที่ญี่ปุ่นก็มีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายรสชาติ มีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งจืดทั้งน้ำเยอะๆนะคะ อันนี้ก็มะเขือม่วงนะคะ นัตสึ นี่แล้วเราก็กำลังจะมาถึงตัวไฮไลท์นะคะ อันนี้ก็เป็นมะระนั่นเองในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโกยะ ก็เป็นผักท้องถิ่นของโอกินาวะนะ แล้วเขาก็มีเม เมนูประจำท้องถิ่นด้วยเด็ดๆ โอเค เดี๋ยวเราไปกันค่ะ บริเวณตึกใกล้ๆกันกับตลาดอิโตมังอุมังจูนะคะ ก็เป็น ตลาดปลานะคะ ที่มีชื่อว่าโอซากานะเซ็นเตอร์นะ ซึ่งข้างในเนี้ยก็มีทั้งปลาสดแล้วก็ปลาที่ปรุงพร้อมรับประทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะมาหาอาหารทะเลราคาน่ารักน่ารักนะ แบบเริ่มต้น ห้าร้อย เยนอะไรแบบเนี้ย ก็แวะมาที่นี่ได้ เขาก็มีโซนนั่งรับประทานให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านข้างก็คือเป็น เอ่อตลาด ขายผักผลไม้นะคะ อันนี้สาวแซบก็พาเพื่อนๆมาเดินตลาดปลา ของโอกินาวะค่ะ นี่นะคะเราก็เข้ามาในส่วนของ ตลาดปลานะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับอิโตมังอุมังจูมาร์เก็ตนะคะ
โซนนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแผงขายอาหารที่เรามักจะเห็นทั่วๆไปตามตลาดปลานะคะ แม้จะเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นัก แต่ก็มีสินค้าและเมนูที่พร้อมรับประทานให้เลือกเยอะเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่จำหน่ายอาหารพร้อมรับประทานนะคะ เป็นเมนูหอยเชลล์หอยนางรม กุ้ง นำมาราดซอส ไข่หอยเม่น ที่มองดูแล้วน่ากินมากๆเลย ใครชอบอูนิหรือไข่หอยเม่นเนี่ยต้องมาลองค่ะ อย่างกุ้งเนี่ยตัวละ เก้าร้อย บาทนะคะ หอยเชลล์และหอยนางรมตัวละ เจ็ดสิบห้า บาท ราคาถือว่าคุ้มค่าทีเดียวค่ะ
อันนี้ก็เป็นความวิ้งว้าวนะคะ ของหอยสดๆ ที่อยู่ภายในตลาดปลานะคะ
เท่าที่สังเกตราคาวัตถุดิบภายในตลาดปลาแห่งนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงเลยค่ะ มีทั้งปลาชนิดต่างๆ ปู กุ้ง หอย ทั้งแบบสดที่ซื้อกลับไปปรุงอาหารเองที่บ้าน และแบบสำเร็จที่พร้อมรับประทานได้ มีทั้งแบบเลือกชั่งกิโลเองนะคะ แล้วก็แบบแพ็คให้แล้วเสร็จสรรพ ก็ใครชอบแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ อาหารกล่องที่พร้อมรับประทานเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะคะ มีเมนูที่ขึ้นชื่ออย่างปลาย่างเนยที่บอกเลยว่าอร่อยสุดๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลอง นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูข้าวหน้าปลาดิบหรือไคเซนด้งค่ะ จำหน่ายกล่องละ ห้าร้อย เยนหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ดูแล้วคุ้มมากๆ ปลาสดใหญ่ให้เยอะ และถ้าใครไม่อยากกินข้าวก็สามารถซื้อแต่ไข่ปลา ปลาดิบ เราก็เลือกเฉพาะสิ่งที่เราอยากกินก็มีขายเช่นกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ขายพวกของฝากต่างๆมากมายนะคะ เป็นของที่ระลึกเนาะ หากมาเยือนที่ โอกินาวาก็มาที่นี่นะคะ รวมถึงไอศกรีมบลูซีลด้วยนะ ซึ่งเป็นแบบไอศกรีมท้องถิ่น มีต้นกำเนิดอยู่ที่โอกินาวาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะคุ้นๆกับโลโก้บลูซีลวันนี้นะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราตามไกด์ท้องถิ่นไปนะคะ เขาก็จะพาเรามาแนะนำสินค้าท้องถิ่นท้องถิ่นท้องถิ่นจริง วันนี้โชคดีมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เราเห็นนะคะก็คือชีซ่านะคะ เป็นสัตว์มงคลของโอกินาวาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรี ซัง
Sing.
ซังชิงนะคะ เป็นเครื่องดนตรีท้องถิ่นของโอกินาวานั่นเอง เดี๋ยวเราก็คงจะได้ได้ฟังเสียงซันชิงนะคะ
These python skin, snake skin, python skins,
อื ม
actually Okinawa people use it from Thai
อ๋อ
pythons. Yeah, Thai snake. So we got it from Thailand.
อ๋อ from Thailand
Yeah, Okinawa, Thailand friendship.
อ๋อ อันนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยแล้วก็โอกินาวานะคะ
This one.
เพราะว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้เขาใช้หนังงูในการทำ แล้วก็หนังงูเนี่ยมาจากเมืองไทยค่ะ
That's what I said.
อันนี้ก็เป็นหมวกนะคะ
Yeah.
สไตล์เวียดนามนะ ที่มีชื่อว่าคูบะ
Friendship with Vietnam.
ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างโอกินาวาแล้วก็เวียดนามนั่นเอง สุดยอดเลย อันนี้ก็คือเป็นอาวาโมริสาเกะนะคะ เป็นเหล้าของชาวโอกินาวาที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยนะ เขาบอกว่าใช้ข้าวไทยทำ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่มีมานานแล้วกว่า สี่ร้อย ปีนะคะ สุดยอดไปเลย ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นแก้วริวกิวนะคะ ที่เป็นสินค้าท้องถิ่นของโอกินาวานะคะ ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร สวยงามมากเลยค่ะ
ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปพาเที่ยวโอกินาวา อี พี ที่ ห้า เดินเที่ยวตลาดสดที่โอกินาวาหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกและได้สาระพร้อมความรู้ไปด้วยนะคะ เรื่องราวความสนุกที่โอกินาวายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ติดตามชมกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะหวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ